ทั้ง 20 นโยบายให้ตกถึงมือพ่อแม่พี่น้องให้ตกถึงซอยพ่อแม่พี่น้องและกลางเมืองของพวกเราที่เป็นที่รักยิ่ง 11 พฤษภาคมนี้ไม่ต้องลังเลครับพี่น้องครับไม่ต้องลังเลแล้วเราจะเป็นเทศบาลนครขอนแก่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากานายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ส่งเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรเป็นนายกเทศมนตรีของประชาชนพร้อมด้วยสทเขต1เบอร์ 1 2 3 4 5 และ 7 ยกทีมขอบคุณครับขอบคุณครับ
1 2 3 4 5 และ 7ยกที สวัสดีตามสั่งป้าเอี้ยงนะครับสวัสดีผัดไทยกุ้งสดนะครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่บนถนนเส้นนี้นะครับเสียงนี้เสียงจากพรรคประชาชนเสียงจากพรรคประชาชนขบวนคาราวานความหวังความฝันนะครับที่อยากจะส่งมอบนโยบายที่มาขอกำลังแรงใจที่มาขอกำลังแรงเชียร์ที่มาขอโอกาสขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวนครขอนแก่นจากทุกท่านจากทุกคนเพื่อที่เราจะส่งมอบนโยบายเพื่อที่เบญจมาภรณ์ศรีละบุตรจะได้เป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ที่ดีที่สุดที่เราเคยมีมาให้ออฟเบญจมาภรณ์ไปเป็นมือเป็นไม้เป็นปากเป็นเสียงให้กับทุกท่านให้กับทุกคนในการส่งมอบนโยบายในการถักทอความรักถักทอนโยบายถักทอความฝันให้เป็นความจริงเกิดขึ้นในเทศบาลนครขอนแก่นครับเพราะฉะนั้นแล้ววันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้หากยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลครับฝากออฟเบญจมาภรณ์เบอร์ 4ฝากผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นจากพรรคประชาชนเบอร์ 4ฝากสทของพวกเรานะครับ4 เขตนะครับ24 คนยกทีมครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ
เดี๋ยวเข้าขวานะครับเดี๋ยวเข้าขวาครับระวังรถ
นี่คือคำมั่นสัญญาจากทีมงานพรรคประชาชนครับพวกเรามุ่งมั่นที่จะทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องเอากันแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยและนี่คือคำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะเป็นเทศบาลนครขอนแก่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนโยบาย 20 นโยบายที่ดีที่สุดเท่าที่เทศบาลนครขอนแก่นเคยจะมีมาเพราะฉะนั้นแล้วขอโอกาสครับให้กับทีมงานพรรคประชาชนให้กับเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4และทีมงานสทไม่ว่าพี่น้องจะอยู่เขตไหนเลือกไปเลยครับ6 คน 6 เบอร์กากันแบบยกทีมเปลี่ยนกันแบบยกแผงครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวนครขอนแก่นพี่น้องที่อยู่ในอำเภอเมืองทุกท่านนะครับเสียงนี้เสียงจากสสป๊อกครับวีระนันท์ ฮวดศรีสสขอนแก่นเขตหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจที่ได้รับความรักที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวนครขอนแก่นมาแล้วนี่คือข้อมูลที่ประจักษ์นี่คือข้อมูลที่เด่นชัดว่าคนที่มีเจตจำนงทางการเมืองพี่น้องก็เลือกมาแล้วคนที่มีเจตจำนงในการยกระดับคุณภาพชีวิตคนที่เห็นปัญหาคนที่จะทลายข้อจำกัดของพี่น้องก็ได้รับความไว้วางใจมาแล้วครับวันนี้มาขอความไว้วางใจจากชาวนครขอนแก่นให้กับทีมงานพรรคประชาชนให้กับคุณอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเบอร์ 4จากพรรคประชาชนและผู้สมัครสททั้ง4เขต24คนของพวกเราครับเหลือเวลาอีกไม่มากครับพี่น้องครับหากทุกท่านยังฝันเหมือนกันกับพวกเราอยู่หากทุกท่านยังฝันเห็นการเปลี่ยนแปลงหากทุกท่านยังฝันเห็นชีวิตที่ดีหากทุกท่านยังฝันเห็นนครขอนแก่นที่เปลี่ยนแปลงได้มาร่วมขีดมาร่วมเขียนมาร่วมกำหนดอนาคตนครขอนแก่นไปด้วยกันกับพวกเราพรรคประชาชน 11 พฤษภานายกบัตรสีเหลืองทองกาเบอร์
เซ
เบอร์
เซ
สทเขตหนึ่งสทเขตหนึ่งกาเบอร์
1 2 3 4 5และ7ยกทีพี่น้องครับนี่คือเสียงของคำมั่นสัญญาจากทีมงานพรรคประชาชนว่าพวกเราจะเป็นเทศบาลที่ดีที่สุดด้วยนโยบายที่ดีที่สุดทั้ง
2 3 4 5
20 นโยบายเท่าที่เทศบาลนครขอนแก่นเคยมีมาภายใน100 วันแรกพี่น้องจะได้เห็นว่าห้องน้ำสาธารณะจะดีขึ้นข้อมูลเปิดจะช่วยให้คุณภาพชีวิตจะช่วยให้การดูแลพี่น้องเองดีมากยิ่งขึ้นครับดุดเสียงในเมืองจะลดลงและภายใน 2 ปีบริการสาธารณะสวนสาธารณะห้องสมุดทุกอย่างจะดีขึ้นและ
ฝากเบอร์ 4ด้วยนะครับ
4 ปีคุณภาพชีวิตพวกเราจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ 11 พฤษภาคมนี้ไปร่วมกันกาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายกาให้ประเทศนี้รู้ว่านครขอนแก่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพวกเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเลือกนายก 11 พฤษภาคมนี้กานายกเบอร์
4เบอร์4 4
และสทเขต1เบอร์
1 2 3 4 5 และ 7ยกที่นี่คือเสียงของพวกเราพรรคประชาชนครับมาบอกกับพี่น้องชาวนครขอนแก่นมาบอกกับพี่น้องทุกท่านมาบอกกับพี่น้องทุกคนว่าวันที่
2 3 4 5 และ 7
11 พฤษภาออกมากาออกมาเลือกออกมาแสดงเจตจำนงในการเปลี่ยนนครขอนแก่นไปกับพวกเราพรรคประชาชนไปกับอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรเบอร์ 4ครับมาร่วมถักทอสะพานแห่งอดีตและอนาคตของนครขอนแก่นไปด้วยกันกับพวกเราพรรคประชาชนครับ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภากายเป็นอื่นไม่ได้ครับคำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายนะครับ เบญจมาภรณ์ศรีละบุตรนะครับเบอร์ 4 จากพรรคประชาชนครับ
พี่น้องครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนและนี่คือเสียงแห่งคำมั่นสัญญาจากทีมงานพรรคประชาชนว่าพวกเราจะทำงานกันในสุดฝีมือพวกเราจะทำงานกันแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อที่จะส่งมอบนโยบายที่ดีที่สุดเท่าที่เทศบาลนครขอนแก่นเคยมีมาด้วยทีมงานคุณภาพ 11 พฤษภาคมนี้ไม่ต้องลังเลครับพี่น้องครับไม่ต้องลังเลโอกาสอยู่ในมือของพี่น้องทุกท่านไม่ต้องรอเพื่อกาพรรคประชาชนปี 70 ปี 68 วันที่ 11 พฤษภาคมนี้ออกมากาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายให้ประเทศนี้รู้ว่านครขอนแก่นเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้น 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากานายกเบอร์ 10 เบอร์ 4 เบอร์ 4ส่งเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรเป็นนายกเทศมนตรีของประชาชนและส่งสทจากพรรคประชาชนแบบยก
4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ยกที่นี่คือเสียงจากพวกเราพรรคประชาชนครับ สวัสดีนะครับพี่น้องชาวนครขอนแก่นที่เคารพรักทุกท่านครับเสียงนี้เสียงนี้ เสียงจากสสขอนแก่นเขต 1ครับทนายป๊อกวีระนันท์หวดศรีผู้ช่วยหาเสียงของเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4วันนี้มายืนหยัดยืนยันว่าพวกเรามีความพร้อมในการเข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีของทุกท่านในการเข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีของทุกคนครับกาเพื่อเปลี่ยนกาเบญจมาภรณ์เบอร์ 4กาเพื่อเปลี่ยนกาทีมพรรคประชาชนเบอร์ 4กาเพื่อเปลี่ยนนครขอนแก่นกาสอทอของพวกเราแบบยกทีม นี่คือคำมั่นสัญญาผ่านนโยบายนี่คือความพร้อมของพวกเราพรรคประชาชนที่มายืนยันกับพ่อพี่น้องชาวนครขอนแก่นว่าถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงถึงโอกาสของการเปลี่ยนแปลงของนครขอนแก่นแล้วครับ 11 พฤษภาคมนี้ชักชวนเชิญชวนทุกท่านรณรงค์ให้ทุกท่านออกมาเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายขีดเขียนอนาคตของพวกเราผ่านคูหาเลือกตั้งขีดเขียนอนาคตของพวกเราด้วยความหวังด้วยความฝันด้วยความเชื่อว่านครขอนแก่นดีกว่านี้ได้ 11 พฤษภา 11 พฤษภาเข้าคูหากานายกเบอร์ สอทอแบบยกทีม
สวัสดีค่ะเสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงของเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรนะคะ สวัสดีค่ะเสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงของออฟเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรนะคะผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4 พรรคประชาชนค่ะโค้งสุดท้ายนี้เหลืออีกแค่ 4 วันเท่านั้นเองนะคะจะถึงวันเลือกตั้งค่ะ 11 พฤษภานะคะเป็นวันเลือกนายกคนใหม่แล้วก็เลือกสทใหม่ทั้งทีมนะคะ ขอความไว้วางใจค่ะให้พรรคประชาชนของเราเข้าไปทำงานแทนทุกท่านค่ะเราจะทำงานอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะรักษาคำมั่นสัญญาที่จะเข้าไปทำงานเพื่อประชาชนค่ะเราจะไปทำงานอย่างหนักเพื่อส่งมอบนโยบายทั้ง 20 นโยบายที่พูดไว้ให้กับพี่น้องชาวเทศบาลนครขอนแก่นทุกท่านนะคะเราจะทำงานอย่างหนักค่ะเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเทศบาลนครขอนแก่นทุกคนเราจะทำงานอย่างหนักค่ะเพื่อไปบริหารงบประมาณ 1,700 กว่าล้านบาทให้ทุกบาททุกสตางค์ตกถึงประโยชน์ของพี่น้องนะคะ 11 พฤษภาเข้าคูหากานายกเบอร์
สี่ สี่
กสทพรรคประชาชนยกที
ยกที่ นี่คือเสียงของออฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรว่าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นคนต่อไปวันนี้มาขอกำลังแรงใจมาขอกำลังแรงเชียร์มาขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวนครขอนแก่นขอโอกาสให้ทีมพรรคประชาชนขอโอกาสให้เบญจมาภรณ์ศรีละบุตรได้เข้าไปส่งมอบนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนครขอนแก่นครับ 11 พฤษภา ถึงวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นและสทนะครับพี่น้องครับทุกการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงทุกการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงและวันนี้เรานำการเปลี่ยนแปลงมาอยู่หน้าบ้านหน้าซอยหน้าเฮือนพี่น้องแหละครับ ขอโอกาสให้เบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4จากพรรคประชาชนครับ พ้นคุณภาพอุดมการณ์มั่นคงซื่อตรงกับพี่กับน้องครับเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาเดินเข้าชุมชนไปรับฟังปัญหาไปเก็บข้อคิดไปเก็บความเห็นจากพ่อแม่พี่น้องนำมาเป็นนโยบายในการเปลี่ยนเมืองครับสวัสดีนะครับ SP มอเตอร์ไซค์นะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนครขอนแก่นครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนและนี่คือเสียงแห่งคำมั่นสัญญาว่าทีมงานพรรคประชาชนจะเป็นเทศบาลที่ดีที่สุดเท่าที่เทศบาลนครขอนแก่นเคยมีมา ด้วยนโยบายที่ดีที่สุดและพวกเราจะทำงานกันแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเพื่อที่จะส่งมอบคุณภาพชีวิตและโอกาสความหวังที่ดีกว่า 11 พฤษภาคมนี้ขอเชิญชวนพี่น้องออกมากาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายกาเพื่อเปลี่ยนกาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากานายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 และสททุกเขตกากันแบบยกทีม
เบอร์ 4 สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่บริเวณถนน ศรีจันทร์นะครับถนนศรีจันทร์ตัดกับถนนหน้าเมืองทุกท่านครับสวัสดีเจ๊หงนะครับสวัสดีเจ๊หงสวัสดีศรีจันทร์นมสดครับเสียงนี้คือเสียงที่คุ้นเคยเสียงนี้คือเสียงของทนายป๊อกวีระนันท์ ฮวดศรีสสขอนแก่นคนปัจจุบันสสที่ได้รับความไว้วางอกที่ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวนครขอนแก่นให้เป็นผู้แทนราษฎรวันนี้มาขอกำลังแรงใจมาขอกำลังแรงเชียร์มาขอแรงสนับสนุนให้กับอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4 จากพรรคประชาชนครับสวัสดีร้านลาบโต๊ะแดงลาบโต๊ะแดงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนครับนี่คือขบวนแห่จากพรรคประชาชนนำโดยเบญจมาภรณ์ พุงศรีละบุตรผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 และสสทนายป๊อกวีรนันท์ ฮวดศรีครับวันนี้มาแสดงถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นที่พวกเราอยากจะเข้าไปพัฒนาไปยกระดับคุณภาพชีวิตพ่อแม่พี่น้องด้วย 20 นโยบายที่ดีที่สุดเท่าที่เทศบาลเคยจะมีมาเชิญชวนครับพี่น้อง 11 พฤษภาคมนี้ออกมาเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายออกมากาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายให้ประเทศนี้รู้กันไปเลยว่าประชาชนนครขอนแก่นต้องการการเปลี่ยนแปลง 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหาเลือกนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 และสทพรรคประชาชน 6 คน 6 เบอร์ไม่ว่าท่านจะอยู่เขตไหนกากันแบบยกทีมไปเลยครับพี่น้อง
โดยเฉพาะเขตหนึ่งเขตหนึ่งครับสทบัตรสีเขียวเขตหนึ่งกาเบอร์
1 2 3 4
1 2 3 4 5 และ 7 ยกทีมสวัสดีครับเสียงจากเบอร์ 4 เสียงจากทีมงานของอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับ ยังเอาตูมาหาเอานาไม่ให้เจอเอาเบอร์มาบอกมากล่าวเพื่อตอบเพื่อย้ำทุกความมุ่งมั่นทุกความมั่นใจของพี่น้องชาวนครขอนแก่นครับว่าเลือกออฟเบญจมาภรณ์ไปแล้วสวัสดีนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูนงลักนะครับเบอร์ 4จากพรรคประชาชนไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายไม่ว่าจะเป็นนะครับความรู้ความสามารถของคุณออฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรครับ
จอดรอขบวนแป๊บนึงนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวชุมชนเจ้าพ่อเกษมทุกท่านพี่น้องชาวชุมชนเจ้าพ่อเกษมทุกคนของเราไปฟังกันเลย นี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนเรามาตอกย้ำทุกความมั่นอกทุกความมั่นใจเรามาตอกย้ำว่าเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรพร้อมเป็นนายกเทศมนตรีของทุกท่านพร้อมเป็นนายกเทศมนตรีของนครขอนแก่นแล้วครับวันนี้มาขอโอกาสมาขอกำลังแรงใจมาขอกำลังแรงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องชาวเจ้าพ่อเกษมพ่อแม่พี่น้องชาวนครขอนแก่นให้กับออฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรสวัสดีนะครับเป่าฟู่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ สวัสดีอนันต์เบเกอรี่นะครับ ฝากเบอร์ 4ฝากเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรนะครับที่มีความมุ่งมั่นที่มีความตั้งใจสวัสดีโรงกลึงและโรงยนต์นะครับฝากเบอร์ 4เบญจมาภรณ์ศรีละบุตรโตเกียวเบเกอรี่นะครับฝากเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรนะเด้อฝากพี่ฝากน้องนะเด้อคนที่อยู่ข้างในครับคนที่อยู่ข้างในโรงเรียนขอนแก่นคริสเตียนฝากออฟเบญจมาภรณ์เบอร์ 4ขอบคุณครับเราจะเก็บเอาทุกความหวังเราจะเก็บเอาทุกความฝันเราจะมาทำให้เป็นความจริงในเทศบาลนครขอนแก่นแห่งนี้ครับบัตรสีเหลืองทองนายกกาเบอร์
สี่
เบอร์
สี่
เบอร์
สี่
สอทอเขต 1บัตรสีเขียวกาเบอร์
หนึ่ง
1 2 3 4 5 และ 7ยกที่
สี่ และ 7 พี่น้องครับนี่คือเสียงของคำมั่นสัญญาจากทีมงานพรรคประชาชนว่าพวกเราจะทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยพวกเราจะขอเป็นเทศบาลนครขอนแก่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วย 20 นโยบายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเทศบาลนครขอนแก่น 11 พฤษภาคมนี้ออกมาครับพี่น้องออกมาร่วมกันกาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายไม่ต้องรอถึงปี 70 แต่ปี 68 นี้ 11 พฤษภานี้เลือกเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์
เบอร์ 4 เบอร์ 4
4 เบอร์ 4 เป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นและเลือกสทเขต 1จากพรรคประชาชนเบอร์
1 2 3 4 5 และ 7ยกที
1 2 3 4 5 และ 7
สวัสดีพี่น้องที่อยู่บนถนนเทพารักษ์ทุกท่านพี่น้องที่อยู่บนถนนเทพารักษ์ทุกคนครับขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์เพื่อบอกถึงความมุ่งมั่นถึงความตั้งใจของออฟเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นจากพรรคประชาชนครับมาเชิญชวนทุกท่านออกมาโอขอบคุณนี่แม่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือขอบคุณทุกกำลังจิตกำลังใจที่มีให้กับพวกเราพรรคประชาชนครับเราจะทำนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจนะครับด้วยเจตจำนงที่อยากจะเห็นนครขอนแก่นดีกว่านี้ด้วยเจตจำนงที่อยากจะเห็นนครขอนแก่นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับพอกันทีกับการทำงานแบบเดิมพอกันทีกับการทำงานแบบเก่าครับ20 นโยบายที่เราคิดที่เรารับฟังที่เรารับทราบที่เรารับรู้ร้อยรัดร้อยเรียงถักทอออกมาเป็น 20 นโยบายเบอร์ 4เด้อ เราคิดวิธีการทางงบประมาณมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเราดูนะครับว่างบประมาณข้อจำกัดทางกฎหมายทำได้ไหมเราดูมาเรียบร้อยครับขุดงบขุดแล้วขุดอีกบ่ขุดได้ถนนครับพี่น้องครับเบญจมาภรณ์เบอร์ 4เบญจมาภรณ์เบอร์ 4พร้อมแล้วที่จะเป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นของทุกท่านพร้อมแล้วที่จะเป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นของทุกคน 11 พฤษภา 11 พฤษภาบัตรสีเหลืองทองบัตรสีเหลืองทองนายกกาเบอร์
4
เบอร์
4
เบอร์
4
สทเขต
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ